สวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้หมอรวยกะ มาตามในทางเพื่อนบ้านเนาะ มีทางร่วมน้อยแล้วก็พัฒนาเนาะครับ มื้อนี้โลกคลิปยาวให้เพราะว่าพี่น้องหลายคนเนี่ยถ้าได้เห็นมองติดตามของพ่อรีนะครับเดี๋ยวหมอรวย ลงวิธีเข้าไปติดตามพ่อรีนะครับในคลิปสั้นหรือคลิป short เด้อนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันเลยครับผม มื้อนี้หมอรวยพามาตามวิธีติดตามฮานอยพ่อรีเด้อนะครับ เขามาที่คำว่าค้นหานะครับทาง YouTube กดหมอรวยช่วยได้นะครับ ก็จะเห็นคำว่าหมอรวยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เห็นโปรไฟล์หมอรวยนะครับหมอรวยช่วยได้นะครับ เรากดเข้าไปในรูปนะครับ รูปหมอรวยนะครับ เรียนมาพี่น้องนะครับ จะเจอคำว่า วิดีโอ short ไลฟ์สด playlist โพสนะครับเขาเขาเข้าว่า short เด้อนะครับภาษาอังกฤษนี่นะครับ เขาเรียนมาเขาก็จะเห็นนะครับ เป็นบ่ ฮานอยพ่อรีนะครับลงให้ซุมือเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดบ่เห็นกะ เขาติดตามชมมีที่นี่เด้อนะครับ จะบ่ได้พลาดโอกาสดีๆเด้อพี่น้องนะครับ เลขพ่อรีนี่เขาซุมือนะครับสองเดือนสั้นในหลุดนะครับ เขาตามนี้เด้อนะครับที่รับชมพ่อรีนะครับ เอาพี่น้องเบิ่งแล้วเด้อนะครับวันนี้เขาก็สิพาเบิ่งแนวทางพ่อรีนะครับ มีหลายคนเพิ่นก็พลาดโอกาสดีๆเนาะของพ่อรีนะครับ เขามาแล้วสองเดือนท่านหลุดจากเทียอยู่ บางคนเพิ่นก็หาบ่พอ <laughs> หมอรวยก็เลยเกริ่นไว้แล้วได้บอกไว้แล้วนะครับในคลิปก่อนๆนั้นว่า จะเอาลงแต่คลิป short เด้อนะครับ พี่น้องผู้เพิ่นหาบ่พอก็มีก็เลยลงอีกเทีนึงเพื่อเป็นการย้ำเตือนนะครับ ผู้ที่หาบ่พอเนาะพ่อรีเนาะ
ครับครับ
นะครับ ก็สิ
ผู้เพิ่น
ลงวิธีการเขาแล้วล่ะ
ผู้เพิ่นมากันแนวมื้อนี้เพิ่นสิเสียโอกาส
แม่นแม่นครับ เอานะครับ เป็นที่รู้กันเนาะครับเนาะว่าเขาคลิป short เนาะครับเนาะเขาคลิปสั้นนะครับ เขาไปที่หน้าช่องเลยครับ เขาไปที่หมอรวยช่วยได้แหละครับ ผม พิมพ์เข้าไปแล้วก็กดรูปกดรูปแล้วก็ ไปเรียกเข้ามา short นะครับ หรือคลิปสั้นล่ะนะครับวิดีโอก็ได้กันวิดีโอก็สามารถเห็นทุกคนนะครับ เห็นทุกคลิปของหมอรวย จะบ่พลาดโอกาสและท่านและอาจารย์ย้ำแง่ตุ้ยเนี่ยก็ในหาศูนย์ตัวเดียวพี่น้องก็ว่าบ่ค่อยเห็น ในเมื่อห่อถามมันเด้งมันจะบ่ค่อยพอนะครับ ดีสุดบ่พลาดโอกาสเลยคือเขาหน้าช่องโดยตรงนะครับ ส่วน คลิป ร่วมน้อยพอลี่นะครับก็คือเขาคลิป short หรือคลิปสั้นนะครับ วิธีการของหมอรวยก็ลงให้ไปแล้ว นะครับ พี่น้องก็ได้เห็นก็คงจะเข้าใจนะพอลี่เนาะ
ครับครับ
สองเดือนแล้วแม่พอลี่ท่านหลุดไหม
สองกว่าพร้อมพู้นแหล้ว
เออสองกว่าไปแล้วโพดเดี๋ยวได้คนเดียวเนี่ย จังได้มาให้แม่นแน่นอนเนาะนะครับ มันก็แต่ว่าปัญหามันคือว่ามันก็หลายน้อยแน่นะครับมันอยู่การเลี้ยงของเฮาเนาะ
มันหลายน้อยแต่ว่าก็ก็แบ่งไว้ให้ดอก
เออแบ่งให้ชัดเจนเนาะพอลี่เนาะ
แบ่งให้แบ่งให้ชัดเจนนะ
อืมผู้ใดเข้าใจแล้วก็คงอยู่รู้วิธีการซื้อละนะครับ วันนี้ก็เอามาให้เบิ่งในเป็นคลิปยาวเลย เพื่อให้พี่น้องเพิ่นเห็นวิธีเขาอีกจักครั้งหนึ่งก่อนนะครับเนาะ ว่าวันนี้พอลี่ก็ให้มาแล้วเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
เอาโชว์พี่น้องเบิ่งได้พ่อ
อันนี้วันที่ยี่สิบแบ่งไว้ของอันใดเป็นอันใดมันมันก็เข้าตามแบ่งไว้
อืม อ่านะครับอืมตามนี้เด้อนะครับเป็นว่าครับ สี่เจ็ดสามศูนย์นะครับ แล้วก็ ของเขาหมู่บ้านเนาะพ่อเนาะ
ครับอันนี้ของหมู่บ้าน
โอ้เขาว่านสี่ศูนย์สามศูนย์เนาะ
ครับ
นะครับมันเข่านะครับ ก้อนนั้นกับบักหลายเนาะพ่อเนาะ
ครับก้อนหนานั่นก็หลาย
เอาเอาเอาก้อนก้อนนั้นมียังบ่พ่อเอามาไว้บ่
มีมีครับมี
เอามาพี่น้องคนเบิ่งอีกแนวเป็นเด้
ผู้เพิ่นเห็นคลิปย่างเพิ่นสิสงสัย
ผม เออบ่เห็นว่ามันพอลี่บ่เห็นโดดมันเข้าบ่จังซี่นะ พี่น้องบางคนอาจจะบ่เห็นนะครับก็เลยสิย้อนหลังให้จักหาของมือเนาะพ่อเนาะ
อาจสิสงสัยแม่นเว้าโพดบ่พันสิว่านะ
เออเอาลอกจากหามือพอ
ครับ
เอาเป็นจังได
ที่ได้เห็น อันนี้ของวันที่
เออ
สิบหกครับ
อ่าสิบหกเนาะพ่อเนาะ
สิบหกที่ผ่านมาครับ
อ่าโอ้เข้าบ่หลายกันนะครับ
ครับ
เอาพอสิบเจ็ดต่อเลยบัดนี้ เดี๋ยวพี่น้องสิหาว่าเฮาเว้าโพดพูดบ่เห็นนำมันก็สิ
อันนี้ของวันที่สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดอืมนั่นนะครับมันว่าเอาต่อเลยพ่อบัดนี้ อืม
อันนี้ของวันที่ ไหน ใช่
อืม ตัวนี้ทอนกันอ่านั่นนะ
โอ้
อ่าสิบแปดว่ะ
อันนี้วันที่สิบแปดครับ
อ่าสิบแปดโอ้ยเขาซาเซลเอาต่อเลยพอเฮา ไว้จังหน่อยนะครับ
อันนี้ของวันที่
สิบเก้า
สิบเก้าครับ
แหม่พี่น้องเอ้ยนะครับ เป็นไดผู้ใดเสียโอกาสว่าเอาเปลี่ยนเลยพอ
ครับ
นะครับผู้ใดว่าตามนะครับ
อันนี้ของวันที่ ยี่สิบครับ
ยี่สิบเห็นป่ะนะครับอ่านะครับ
ยี่สิบที่ผ่านมาขึ้นนี้
เป็นไดพี่น้องเสียโอกาสว่านะครับ ผู้ว่าตามเนาะ
ครับ
มาแม่นว่าหมอรวยบ่อยากลงคลิปยาวเด้อนะครับก็มีผู้เพิ่นหวังดีมากเพิ่นบ่อยากเข้า เสี่ยงกับการปิดช่องนะครับเนาะเพราะเบิ่งคลิปสั้นก็ได้ดอกนะครับก็สิบ่เกินความสามารถของพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ที่นะครับซ้ำวิธีเขาเบิ่งคลิปสั้นนี่วิธีการก็ลงให้อยู่แม่พอลี่
ครับ
ก็คงสิเห็นกันอยู่เอามื้อนี้ มาตามวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะพอลี่เนาะ
มื้อนี้ วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
เอาชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ ชัดๆนะครับ มื้อนี้มีพัฒนาเนาะเด้อพอ
ครับครับ
พอลี่ก็หาตัวฝากพัฒนามาให้คือกันมื้อนี้
หาตัวฝากพัฒนาให้กับหมอรวยเบิ่งแล้ว
อืมนะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้เนาะเอาลงเลยพอนะครับ
ครับครับ
ผู้ใดเห็นก็คือเห็นแล้วนะครับ ตัวหลักคือแปดห้าสามหกนะครับเป็นชุดบน
ครับ ผลงานก็ไม่เบิ่งเว้าเรื่องผลงานเนี่ย
เออ จะตับตัว
เพียเป็นตับหนาบ่หนาเบิ่งเอารวดที่ว่าเฮ็ดให้ไว้พี่น้องเบิ่ง
นี่ อ่า อันนี้ เออ อันนี้เป็นเดือนสองเดือนมาพอเนี่ย
ครับ
เอาลงเลยพอบ่เป็นหยังดอกนะครับ
หลายครับหลาย
เอานะครับ
แต่ว่าเฮาก็อ้างอิงซะมัน
เอ่อซ้ำเจ้าน้อยพ่อเห็นเนาะ
ครับ
มาหลายคนมันสิชั่วโมงหนึ่งก็พอแล้ว
แม่นแม่นครับบ่เลี้ยว
เอานะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อนะครับพอลี่ให้มาแปดห้าสามหกเด้อนะครับมีพัฒนาเฉพาะกิจกาชาตินะครับ แล้วก็ลาสตาเนาะนะครับพอลี่ให้มาแปดห้าสามหกมาเลยตัดแปดหกนะครับ ห้าสามแปดห้าแล้วก็สามหกเด้อนะครับชุดพัฒนาเนาะ ชุดลาสตาเฉพาะกิจนี่แหละนะครับชุดล่างในร่วมน้อยนะครับ หก สี่สองเก้านะครับ มีหกสี่สองเก้าหกสองสี่เก้าสี่สองนะครับ โอ้เลขเบิ้ลลืมแล้วพอเบิ้ลตัวใดก็พอ ลงเบิ้ลให้พี่น้องตัวน่ะ
ลืมเบิ่นสิ
เออ
เบิ่น เพิ่นสิเห็นอยู่
เออแปดแปด เก้าเก้าสองสอง ให้หลายมือมันบอกมันมักจะออกเด้อนะครับเบิ้ลเนี่ยนะครับ
เบิ้ลนี่มันคือตัวเด่นเด้อครับเด้อคันมีตัวในใจแล้วเอาเอาเลขเบิ้ลนี่ไปจับคู่
อ่าตัวเด่นนะ ครับ ชัดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ก็ตำเล่าพอลี่ฝากมาเนาะ นะครับจับคู่ให้แล้วตำเล่าพอลี่ในวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่แหละมื้อนี้แหละนะครับวันศุกร์เข้าหน่อยเนาะพอลี่
ครับครับ
สี่แปดสี่เก้านะครับแล้วก็เก้าเจ็ดแล้วก็สี่เก้าเด้อนะครับพี่น้องมาตัวใดก็ตัดเอาเรียกเอานะครับเนาะตำเล่าของพอลี่นะครับ รู้สึกว่าจะเข้ามาสองงวดซ้อนแล้วเนาะ
สองงวดซ้อนแล้วครับ
ตำเล่าเนาะพอลี่
ครับ
ครับผม ก็ลองเบิ่งไว้พิจารณานะครับ ว่าเลยก็ คือว่างวดนี้เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยว่าพี่น้องรู้วิธีการเข้าไปติดตามเราชม
อ๋อ
เออคลิปคือนังคลิปสั้นของพอลี่นะครับ เข้าไปเบิ่งในคลิปสั้นนะครับ ก็จะบ่เกินความสามารถดอกเพราะว่ามาเลยก็เทิงเฮ็ดวิธีการเข้าไปชมให้พร้อมเด้
อืม
นะครับเฮ็ดวิธีการเข้าไปหาหาแบบใดจังจะพอนะครับ มันก็บ่เกินความสามารถดอก
มันมันมีผู้หาเป็นเรียนโทรศัพท์เก่งบ่เก่งนำหั่นน่ะ
เออเฮาก็เลยเฮ็ดวิธีการแนะนำ
เฮาเลยให้ให้หลายๆคนผู้เก่งแล้วเพิ่นก็บ่ยากผู้บ่ทันเก่งเพิ่นก็
ครับผมแต่ว่าเป็นก็บอกลูกบอกหลานสอน
ครับครับเอาเบิ่งใหม่ครับเบิ่งใหม่ให้มันชัดๆหาจำได้บ่จำบ่ได้
อ่า ตัวนี้นะครับตัดเอาก็ได้นะครับผู้ผู้เก่ง
ครับ
ก็ถือว่ามาลุยตามให้แล้วนะครับสำหรับร่วมน้อยพี่น้องมาคนบอกว่าคนไม่เห
ย่าน ย่านเพิ่นเว้าโพดก็เลยเอาอัน
็น อืม
ไอ้ย้อนหลังขึ้นมาให้เบิ่งว่ามันแม่นบ่นะ
อืม อันปื้อง่ายเนี่ยมัน รวมน้อยอย่างเดียวบ่พอน่ะ
แม่นรวมน้อยอย่างเดียวครับปึกใหญ่ๆนี่
อันนั้นท่านรู้จักเทียนบ่พอน่ะ
ยังบ่หลุดเลยเด้อันปึกใหญ่ๆบ่แม่นหลุดเด้
ปื้อง่ายๆบ่หลุดเด้อพี่น้องนะครับ
แต่ แต่เอามาให้พี่น้องเบิ่งซื่อ
มันก็มีบางครั้งเขาหลายบางครั้งเขาน้อยนะพอลี่เนาะแต่ว่ามันจะหลุดจากมืออยู่
ครับแม่น ครับแต่สิให้เขา ทุกน้อยเลยมันเป็นไปยากเป็นไปบ่ได้
เป็นไปได้ยากเนาะเพราะว่าเขาเฮ็ดสูตรร่วมไงพอลี่
ครับ
เขาบ่ได้ว่าเฮ็ดสูตรเฉพาะพิเศษ
บ่แม่นบ่แม่นสูตรเด้คันสูตรมันเฮาปักหลักได้แต่อันนี้มันเป็นแค่เฮาเอาเลขเข้าออกแล้วมาถอดรหัสออกซื่อๆครับ
เออ เออเออ มาถอดรหัสให้นะนะครับ
บ่สามารถที่สิวางสูตรได้
วางสุดเลยเนาะนี่เป็นถอดรหัสพระเอกตัวใดก็พระเอกมาโชว์ด้วย นี่พระเอก
พระเอก นี่ครับตัวผ้าจับ
เออจับ
ผู้ลางคนก็ว่าเอาเฮ็ดจังไดอันถอดรหัส
นี่แหละ
ถอดรหัสคือต้องเฮาต้องจับเวลาเอาตัวเลขของมันมาใส่
อืมครับ
จับเวลาจับแบบใดวะที่จับตอนมันเดินคือจังรูปคือจังหัวใจเฮาเต้นเห็นบ่ของเขาเขาก็เดินกันติ๊ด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 ไปกัน
อ่า อ่า
ของเฮาก็เฮาก็ไล่ตามจังหวะของเขาแล้ว
อืม
เฮาสิพยายามหยุด ในระหว่างตัวเลขของเขา
อืมครับ เอาให้ช่วยตัวเลขทีนึงนะพอลี่เนาะนะครับก่อนพี่น้องเพิ่นจะลืมเนาะนะครับ
ครับครับครับ
คือตัวนี้เด้อนะครับหมอรวยตัดให้ผู้ใดมักหมอรวยตัดให้นะครับแนวทางพอลี่ ลาวพัฒนาเฉพาะกิจกาชาติลาสตาร์นะครับแปดห้าสามหกนะครับหมอรวยตัดให้แปดหกห้าสาม แปดห้าสามหกนะครับรวมน้อยคือหกสี่สองเก้านะครับหมอรวยตัดให้หกสี่สองเก้า หกสอง สี่เก้า สี่สองเลขเบิ้ลเลขเด่นเพิ่นคือแปดแปดเก้าเก้าสองสองนะครับเอาพอลี่อยากโชว์อีกเทีนึงนะครับ
ครับ
พี่น้องผู้ใดเก่งตัด
ให้เบิ่งเลยครับ
เอาเลยนะพอลี่เนาะ
จับคู่เอาเลยครับ
อ่านะครับให้โชคให้มัน
อยู่บ่ไกล
นำพอลี่ในวันนี้เด้อนะครับ วิธีการเข้าไปติดตามคลิปสั้นก็ตามนั้นเด้อนะครับไอ้โชคให้มันนำพอลี่ขอบคุณพอลี่หลายครับมาลงเลยครับเอาสั่นพอลี่พี่น้องอีซี่เขาถึงมองเด้อนะพอลี่เนาะ
ครับครับ
จังจะเห็นคือว่าบ่เห็นจักเทีย นะครับ มันบ่แม่นบ่ลงลงซุมือนะครับ แต่ว่า
ลงจากมือ
ให้เขาคลิปสั้นแค่นั้นล่ะให้เพียงเบิ่งในคลิปสั้นเด้อนะครับเอาโชคโชคมันๆครับสุขสุขคนสวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามวิธีติดตามฮานอยพอลี่เด้อนะครับ เขามาที่คำว่าค้นหานะครับทาง YouTube กดหมอรวยช่วยได้นะครับ ก็จะเห็นคำว่าหมอรวยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เห็นโปรไฟล์หมอรวยนะครับหมอรวยช่วยได้นะครับ เรากดเข้าไปในรูปนะครับ รูปหมอรวยนะครับ เรียนมาพี่น้องนะครับ จะเจอคำว่า วิดีโอ Short ไลฟ์สด playlist โพสนะครับเขาเขาเข้าว่า Short เด้อนะครับภาษาอังกฤษนี่นะครับ เขาเรียนมาเขาก็จะเห็นนะครับ เป็นบ่ ฮานอยพอลี่นะครับลงให้ซุมือเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดบ่เห็นกะ เขาติดตามชมมีที่นี่เด้อนะครับ จะบ่ได้พลาดโอกาสดีๆเด้อพี่น้องนะครับ เลขพอลี่นี่เขาซุมือนะครับสองเดือนสั้นในหลุดนะครับ เขาตามนี้เด้อนะครับที่รับชมพอลี่นะครับ